ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับชามใบพัดของ Yamaha Mio 115i ที่สั่งมาจากแอปดังนะครับเขาบอกว่าเป็นของแท้0 100%นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่านะครับที่เขาว่าแท้0 100%นั้นนะครับอาจจะเหมือนของเดิมติดรถไหมจากกรณีที่ รถ Yamaha Mio 115cc คันนี้ได้ไปทำการเปลี่ยนสายพานมาแล้วปรากฏว่าน็อตปลายเพลาข้อเหวี่ยงเกิดอาการรูดนะครับพอรูดแล้วนะครับเขาไม่ทำการล้างหรือว่า นำข้อเหวี่ยงออกไปทำเกลียวใหม่แต่เขาใช้หลักการนะครับดันเข้าไปแล้วก็เชื่อมปิดเลยนะครับเชื่อมน็อตติดเพลาข้อเหวี่ยงเลยทำให้นะครับชามใบพัดมันไม่แน่นพอชามใบพัดไม่แน่นชามใบพัดรูดปลายเพลาข้อเหวี่ยงก็รูดตามนะครับเฟืองปลายเพลานะ นะครับถึงขั้นต้องได้เอาเนี่ยตัวดูดมาดูดออกเพราะว่าทั้งรูดทั้งเข้าสนิมเลยนะครับทุกท่านก็ดูดเอา ตัวประกับเม็ดตุ้มกับบูทชามเม็ดตุ้มออกในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็คือนะครับ ปัญหาที่เราได้เจอที่เราได้ทำการแก้ไขนะครับเพื่อที่จะทำการผ่าเครื่องนะครับเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับนี่นะครับเรามาดูสาเหตุที่ทำให้นะครับเพลาข้อเหวี่ยงมันรูดเนี่ยนะครับขนาดบล็อกลมที่ผมใช้ยิงอยู่ตอนนี้นะครับลม120 ปอนด์นะครับกับ แรงการปรับแรงดันลมเนี่ยระดับ 4 ของบล็อกลมเนี่ยนะครับยังยิงไม่ออกนะครับ นะครับ ถ้าท่านจะขันแน่นขนาดนี้รับรองว่ารูดนะครับมีกี่คันก็รูดนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะเราก็เลยไล่ผมก็เลยได้ทำการนะครับขันออกด้วยมือขนาดขันออกด้วยมือนะครับเนี่ยนั่งขันไม่ออกเลยนะครับนั่งขันไม่ออกเลยไม่มีแรงกดเลยนะครับก็เลยจำเป็นต้องเนี่ยยืนขึ้นแล้วก็กดใส่เต็มๆเลยนะครับมันถึงจะออกนะครับทุกท่านเนี่ยนะครับขนาดกดขนาดนี้นะครับยังคลายน็อตไม่ออกเลยก็แค่น็อตเบอร์14เอง นะครับ นี่แหละไม่รู้ไปขันมาจากไหนขันแน่นอะไรกระดอกกระเดี่ยนะครับขันโพดขันโพพี่น้องนะครับนี่นะครับ นะครับเราก็ได้รู้แล้วว่าต้นเหตุมาจากการขันน็อตแน่นเกินปอนด์เกินความเป็นจริงนั่นเองนะครับทุกท่านโดยปกติแล้วน็อตพวกนี้ขันแค่ตึงมือแต่ว่าเราใช้น้ำยาล็อกเกลียวกันคายก็พอแล้วนะครับทุกท่านนะครับอ่ะนะครับในเมื่อเรารู้สาเหตุแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปลายเพลาข้อเหวี่ยงที่รูดเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบไหนเพราะว่าวันนั้นที่ถ่ายคลิปนะครับก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆเต็มๆนะครับดังนั้นวันนี้จะถ่ายให้เพื่อนๆดูปลายเพลาข้อเหวี่ยงเต็มๆนะครับทำไมถึงต้องทำการเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยง เอาละนะครับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเพลาข้อเหวี่ยงของ Yamaha เห็นบอลละพี่น้องน้ำลายค่าคอ <laughs> ยามาฮ่านะครับมีโอ 115i Fino 115i ttx นะครับก็เป็นตัวเครื่องยนต์เดียวกันพื้นฐานเดียวกันนะครับเรามาดูนะครับรถณปัจจุบันนี้ปลายเพลาข้อเหวี่ยงนะครับจะเป็นฟันเฟืองในลักษณะแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นะครับเห็นไหมมันจะเป็นฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองตรงนี้นะครับที่มันรูดไปนะครับหากถามว่า ระหว่างนะครับระหว่างเอา ปลายเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับไปเข้าโรงกลึงนะครับพอกขึ้นมาแล้วก็เซาะฟันเฟืองใหม่นะครับแล้วก็ทำเกลียวใหม่นะครับ กับซื้อเพลาข้อเหวี่ยงมือสองมาใส่เลยนะครับหรือนะครับในเคสที่ผมทำอยู่นี้นะครับผมตัดสินใจเลือกที่จะสั่งแขนเพลาข้อเหวี่ยงข้างนี้นะครับหรือว่าข้างซ้ายเนี่ยนะครับสั่งข้างนี้มานะครับแล้วก็ไปอัดก้านออกนะครับพออัดออกแล้วนะครับเราก็เอาเพลาตัวนี้มาใส่ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับเอาของใหม่มาใส่เลยนะครับยังคงใช้ก้านเดิมนะครับเราจะเปลี่ยนเฉพาะแขนฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับทำไมผมถึงต้องนะครับทำการเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพราะว่า ตัวปลายเพลาเนี่ยนะครับตัวปลายเพลาที่มันรูดที่มันสึกลงไปนี้นะครับทุกท่าน ถ้าหากว่าเราไปส่งโรงกลึงเฉพาะทำเกลียวเนี่ยประมาณ250 บาท350 บาทแล้วนะ แล้วต้องมาพอกตรงนี้แล้วก็ต้องมานั่งซอกฟันเฟืองอย่างเนี่ยนะครับการที่เขาใช้เครื่องมิลลิ่งซอกฟันเฟืองไม่ใช่ว่าถูกนะแพงนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับถ้าหากว่าเราจะไปซื้อเพลาข้อเหวี่ยงมือสองมาเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ก้านตรงนี้นะครับมันจะหลวมมันจะคลอนมันจะดังหรือเปล่า นะครับแล้วเกลียวที่เขาขันมาเนี่ยนะครับเกลียวมันยืดเกลียวมันแตกหรือเปล่านะครับยืดในร้าวในหรือเปล่าเกลียวนะครับแขนข้อเหวี่ยงคดหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ใช่ไหมนะครับดังนั้นนะครับผมก็นะครับเลยตัดสินใจสั่งเป็น แขนเพลาข้อเหวี่ยงข้างเดียวมาเลยมาอัดออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะ ก่อนที่ทุกท่านจะทำการอัดเพลาหรือว่าทำการเปลี่ยนแขนเพลาข้อเหวี่ยงนะผมอยากให้เพื่อนๆเล็งดู mark ก่อนนะครับเนี่ย นะครับ mark ตรงฟันเฟืองหรือเปล่านะครับหรือว่า mark ตรงร่องนะครับนี่ให้สังเกตดูดีๆนะครับด้วยสายตาใครสายตามันแหละ นะครับสายตาผมก็ว่าฟันเฟืองตรงร่องนะครับ ฟันเฟืองของโซ่ราวลิ้นนะครับมันจะตรงร่องนะครับเท่าที่ผมดูนะครับตอนนี้ นะครับ นะครับ เท่าที่ดูนะครับก่อนที่เราจะทำการอัดเปลี่ยนนะครับอัดไม่ว่าจะเป็นการอัดเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงอัดก้านหรือว่าอัดออกมาเปลี่ยนลูกปืนนะครับก็อย่าลืมเรื่องของเนี่ยนะครับตัวฟันเฟืองกับตัวร่องเนี่ยนะครับเฟืองเพลาข้อเฟืองราวลิ้นนะครับเฟืองโซ่ราวลิ้นตรงกันกับเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย มันตรงร่องหรือว่าตรงฟันเฟืองนะครับอย่าลืมทำการตรวจเช็คนะ ทีนี้นะครับก็มาในเรื่องของเรากันบ้างนะครับจากการที่ผมได้ทำการสั่ง ที่แรกผมไปสั่งพร้อมกันที่ศูนย์นั่นแหละนะครับสั่งชามใบพัด สั่งชุดเพลาข้อสั่งชุดแขนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับทีนี้การที่สั่งเนี่ยนะครับไอชามใบพัดเนี่ยนะครับมันดันติด back order นะครับติด back order คำนี้นะครับนั่นหมายความว่าต้องรอการผลิตใหม่นะครับไม่มีสินค้าในสต็อกนะครับทีนี้เมื่อไหร่ล่ะเขาจะถึงจะผลิตให้เรา นะครับบางครั้งบางทีต้องรอจนถึง3เดือน นะครับมันรอนานเกินไปลูกค้าเขาก็จะไม่ได้ขับไม่ได้ใช้รถกันสักทีนะครับเงินที่เรามัดจำอะไรไปนะครับมันก็คงค้างนะครับเราจะรีบทำงานให้เสร็จเอาเงินกลับมานะครับแล้วก็เป็นไปไม่ได้แล้วล่ะนะครับถ้าหากว่าเราไปนั่งรออะไรผมก็เลยตัดสินใจนะครับ search จากแอปดังในบ้านเรานี่แหละนะครับ search จากแอปดังก็รู้อยู่มันมี2แอปแค่นั้นแหละนะครับเขาบอกว่านะครับชามใบพัดตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับมันเป็นแท้ศูนย์นะครับนี่รหัสตามนี้ นะครับเขาบอกว่าแท้ศูนย์ 100% นะครับทุกท่าน นะ นะครับทีนี้นะครับเท่าที่ดูจากสติกเกอร์แล้วนะครับ ผมก็ว่ามันน่าจะแท้อยู่นะ แต่นะครับเรามาดูหน้างานเรามาดูเนื้องานนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับก่อนที่เราจะไปดูเนื้องานเรามาดูกันตรงนี้นะครับทำไมถึงต้องทำการเปลี่ยนชามใบพัดนะครับเห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นฟันเฟืองตรงกลางเห็นไหมนะครับทุกท่านมันจะเป็นฟันเฟืองตรงกลางนะครับ ฟันเฟืองตรงนี้นะครับมันจะมาล็อกกันกับเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับ มันจะล็อกกันแล้วใช้น็อตบีบให้แน่นนะครับทุกท่านแต่นะครับมันรูดในลักษณะแบบนี้กลมเลยนะครับไม่มีฟันเฟืองเลยนะครับทุกท่านเห็นไหมนะครับความแตกต่างมันมีเยอะเลยนะครับดังนั้นนะครับในเมื่อฟันเฟืองมันรูดนะครับเพลาข้อเหวี่ยงก็รูดนะครับเราจึงจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยน นะครับชามใบพัดตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเพลาข้อเหวี่ยงถ้าเราเอาไปเซาะฟันเฟือง นะครับไปพอกใหม่นะครับฟันเฟืองหลวมไม่หลวมมันจะมีปัญหาตามหลังมานั่นแหละเหตุผลที่จะต้องทำการเปลี่ยนแขนข้อเหวี่ยงนะครับทุกท่านเรามาดูเนื้องานพร้อมๆกันนะครับทุกท่านนะที่ผมสั่งมาเขาบอกว่าเป็นของแท้นะครับเรามาดูนะครับ ดูตรงไหนก่อนเอ่ยนะครับดูตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงคำว่า FCC นะครับ FCC เห็นไหม ความแตกต่างกันนะครับของ การปั๊มนะครับนี่อันนี้ที่ตัวที่เราสั่งมาเห็นไหมเนื้อ นะครับเนื้อโลหะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละตัวหนังสือดูเหมือนว่าจะปั๊มมาไม่ชัดเจนไม่คมนะครับทุกท่านนะไม่เนียนเลยนะครับแต่เรามาดูตัวนี้ตัวที่ติดรถมาเห็นไหม การปั๊มตัวหนังสือนะครับคมชัดเจนมากเลยนะครับทั้งคมทั้งชัดเลยนะครับ FCC เนี่ย นะครับเห็นไหมนะครับ ตัวหนังสือมันคนละเรื่องคนละราวกันเลยนะครับทุกท่านนี่นะครับ เนื้องานนะครับเห็นไหม แม้ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตัวขอบตรงนี้นะครับตัวที่มือผมชี้ถ้าเรามาเทียบกันเห็นไหมสันนูนมันคนละเรื่องกันเลยนะครับตัวเลข 54S นะครับ นะครับเห็นไหม 54S นะครับตัวหนังสือมันต่างกันมากเลยนะครับดูจากรอยพวกนี้ นะครับเห็นไหม นะครับความแตกต่างกันเนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับดูเหมือนว่าจะใช้คำว่าแท้ห้างนะครับในสายตาของผมนะมันจะไม่เหมือนของแท้ติดรถนะครับแต่ถามว่าพอใช้ไหมก็พอใช้นะครับตัวนี้ นะครับผมก็ได้สั่งเข้ามาแล้วล่ะนะครับยังไงก็ต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่ารอแท้ศูนย์เนี่ยที่ผมไปสั่งที่ศูนย์เนี่ยมันติด back order นะครับเพราะว่าถ้า back order เนี่ยโอ้โหงานยาวเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับก็พิจารณาเอานะครับสำหรับชามใบพัดนะครับถ้าหากว่าสั่งราคาถูกมากเกินไปนะครับไอตัวเฟืองตรงนี้นะครับก็รู้อยู่ว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับถ้าหากเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับใช้งานไปใช้งานมาเฟืองมันอาจจะรูดได้เร็วนะครับก็เลยเน้นนะครับอะไรที่คำว่าแท้นะครับอย่างน้อยก็เป็นแท้ห้างนะครับแท้ห้างแท้โรงงานก็ยังดีถ้าไม่ได้แท้ศูนย์นะครับทุกท่านนะเอาคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆจะสั่งซื้อเข้ามาก็พิจารณาตัดสินใจกันเอาเองก็แล้วกันนะครับผมเทียบให้ดูเพียงเท่านี้สวัสดีครับ